สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ พ้อกับบ่าวเซียงน้อยอีกคือเก่าครับมื้อนี้ นะครับพามาเมืองสวนกาแฟเด้อพี่น้องเด้อ สวนกาแฟนะครับอุบลเฮานะครับนี่ครับ อุบลเฮากับปลูกกาแฟเป็นเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยเมืองต้นบักงามเลยครับ นี่ครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง นะครับปลูกบ่ดนนะครับนี่ สวนกาแฟเมืองอุบลนะครับผม เอาสวัสดีครับพ่อ โอ้ยมาเรียนน้ำเหรอครับ ครับสวนกาแฟครับผม ฮะ นะครับแต่พ่อสิพาไปส้มสวนกาแฟนะครับ สวนกาแฟนะครับ อยู่จังหวัดอุบลเฮาเด้อครับเด้อนะครับอุบลเฮากับปลูกกาแฟคือกันนี่พี่น้อง นะครับ นี่ แต่พ่อสิพาไปเมืองวันเป็นดอก ครับ นี่ครับ ปลูกน้ำขางปลามั่นเท่านี่นะครับผม ครับ มาถ้าพ่อกำลังตัดไม้ไผ่อยู่นะครับ บนเสียทางเฟืองเนาะ ครับ อืม ครับ
ไอ้งามพ้นละ
โอ้แถวนี้งามเมือดครับผมพ่อว่าใส่พ่อดอกเป็นแนวไหนดอกมัน
นี่เด้นี่เด้เห็นว่า
ใส่ครับผม คลิปนี้จะเสียงดังนี่นะครับเด้อพอเราบ่ค่อยได้ยิน ครับ ใส่ครับผมดอกมันเป็นแนวไหน
นี่นี่
โอ้คุณครับ
ดอกก็ดอกนี่
โอ้คุณครับ
ดอก
พาเมืองดอกกาแฟเนาะครับเนาะ โอ้นี่ครับดอกกาแฟครับ
ดอกทางมันนี่
โอ้นี่ครับ
เออทายต้นไปดอกแค่น้ำ
ครับ ดอกกาแฟปลูกจักเดือนละพ่อ
ฮะ
ปลูกจักเดือน
สิบเอ็ดเดือนเต็มพอดี
สิบเอ็ดเดือนเต็ม
ปลูกมันเกตเสียมา
โอ
จักเดือน้นับมึงสิหรอ
ครับ
นี่เกตบางหัน
ครับ
ว่านี่เอามาสามบางหันบางที่ออกพรรษา
ครับจักไรละพ่อนี่
ห้า
หาไร
เออพันสามร้อยต้น
พันสามร้อยต้น
เออ
อืม
นี่ละมันกำลังออกดอกทาง
ครับ
แม่นนี่เล่น
เดือนเดือนใดคาดว่าสิได้เก็บ
บอกน้ำเพิ่นว่ามันอันเพราะว่าอันเป็นหน่วยที่แรกเพิ่นบ่ให้เก็บนะ
โหเป็นวันที่แรกบ่ให้เก็บ
บ่
โอ
ถ้าปีรุ่นยังเก็บ
้ ปีหน้าเขาก็สิเก็บได้
สุกกระทางมันเออสุกกระทางมันโดนที่มันบ่ทันเต็มที่แล้ว มันสิบ่ผ่าน
อืม ครับ
เพราะว่ามันอ่อนต้นมันอ่อนอายุมันน้อย
โอ้ครับ
ก็สิไปปรึกษาเพิ่นอีกเมื่อเพิ่นก็มาเบิ่งอยู่นี่ดอกทางแล้วมันเป็นดอกหน่วยเลย
โอ้เขาเอิ่นดอกทางบ่ครับตัวนี้
ดอกทาง เออดอกทางแบบดอกบัวอื้อเฮา
โอ้ครับ
แบบ ทายบอกให้ทาย
นี่ครับ
งามเลยว่า
ครับแบบดอกบักอื้อ
เนี่ย
ครับ ครับพ่อหยังครับนี่พ่อหยัง
ฮะ
พ่อหยังนะครับ บอกพี่น้องเพิ่นแหน่พ่อหยังอยู่บ้านใด
พอพิมพ์ พอพิมพ์โน่นสว่าง
พ่อพิมพ์นะครับ
โอ้ สว่างสุขเกษม
ครับอยู่สว่างสุขเกษมนะครับ
เออ
ครับ เพิ่นก็ปลูกกาแฟเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ
ปลูกกาแฟ อายุเจ็ดสิบหกปี
โอ้เจ็ดสิบหกปีนะ
อันนี้เจ็ดสิบเจ็ดปีใช่ไหม
ครับ
เจ็ดสิบหกเต็มปีนี่ละ
ครับ มาปลูกกาแฟนะครับ
กาแฟ
ครับ กาแฟเมืองอุบล
ว่าผู้พันกันทรักไง
โอ้ครับ
ไอ้มันน้องบักโทน
ครับ
มันอยู่กันทรัก
อืมเพิ่นให้พันธุ์มาปลูกป่ะครับ
ซื้อเพิ่นแล้วตัวละสามสิบ้ห้าบาทแต่ซื้อแนวเบิดหาหมื่นกว่า
โอ ครับผม
เออ
บัดนี้เพิ่นประกันราคาให้บ่ครับเฮา
เออประกัน
ราคาหลายปานใดพอเพิ่นประกันให้เฮา
ยางโมมี่บ่ให้รู้ยี่สิบบาทคำว่าขึ้นร้อยก็ซื้อร้อยร้อยกว่าสดสดเลยนี่ยี่สิบ
โอ้กาแฟสดเลย
สด
ครับบ่แม่นกาแฟตากแห้งเนาะ
บ่เพิ่นไปเฮ็ดเอาเอง
โอ้ครับสุดยอดเลย
ขายกับนี่เลยว่าแต่ไร
ครับเพิ่นมารับอยู่สวนเฮาเลยบ่ครับ
เออรับกับเสียงเลยบ่ให้ยากสมาชิกเพิ่น
อืม ครับ
เขาโคตาเพิ่นนะ
โอ้กลุ่มบ้านเฮานี่มีหลายบ่พอมาปลูก
บ่มีแต่ห้องพ่อผู้เดียว
อืม
เขตลำยืน
เขตน้ำยืน
มีผู้เดียวเออ
มีคนเดียว โอ
เออกำลังเริ่มเฮ็ด
้ ครับ
เพิ่นบอกวิทยุนะ
ครับ
เลยไปมาปลูกเบิ่ง
อืม ครับ ผู้ใดอยากมาเมืองสวนนี่ก็เขามาเมืองได้เนาะ
เออมาหลายตัวบุตรีก็มามาเรื่อยๆอยู่
โอ
มาก็มาถ่ายรูปพวกรถเปียกพวก
้ โอ้เขา
เพิ่นก็ยังออกอากาศอยู่เรื่อยๆอยู่
โอ้ เขามาส้มสวนพ่อนี่มาติครับ
เออ
โอ้ย
มาเบิ่ง
ต้นงามคักเนาะพ่อเนาะ
เออ
โอ
เพิ่นว่างามเห้ลือเทียแห้งมันอันอายุสิบกว่าเดือนนะของเขามันสองปีมาทำ
โอ้ มีมีสูตรจังไหนพ่อการปลูกนี่ใส่ปุ๋ยรองพื้นอิหยังบ่
การ ใช้ปุ๋ยคอกห้องพื้นเบิดห้าร้อยสอบ
โอ้ ปุ๋ยคอกเฮานี่
บาดก็ บาดก็ฝุ่นกบไว้บาดเอาไว้สองเดือน อันนี้จังได้ปลูก
โอ้ ครับ
อันมักไว้ก่อน
ครับ
ปุ๋ยเบิดงวดละสิบกว่าสอบ
ครับผม
นี่ก็รักใส่ปุ๋ยทีเดียวเลยนี่
โอ้ ใส่ปุ๋ยตาหยังพ่อ
ปุ๋ยเพิ่น
โอ้ มีปุ๋ยมาให้อีก
เออปุ๋ยยังก็ใส่บ่ได้มัน้แพ้ใบมัน
โอ โอ้
เพิ่นบ่ให้เอาพี่เอาคนหมด
ครับผม มีแต่ปุ๋ยเพิ่นหมดเลย
เออยาก็ฉีดบ่ได้
นะครับ อืม
นี่เขามีแต่
บ่ได้ฉีดยาอีก
อันนี้จะตัดเอา
โอ้ เพิ่นห้ามฉีดยาเลย
บ่เพิ่นบ่ให้ฉีดฉีดที่ใบแห้งพอเลย
ครับ โอ้
ฉีดบ่ได้ยาบ่ได้ฉีดจักเที่ยในมือปลูกก็ตัดจังซี่ติล่ะ
อืม
ยังตัดหญ้าก็จ้างเขามาตัดซอย
โอ้ คือหญ้านี่เราตัดเอาอย่างเดียวเลยบ่ได้ใส่สารเคมีเลย
บ่มันจะตัดอย่างเดียวใส่บ่ได้
ครับ อืม ครับ แสดงว่าเป็นกาแฟปลอดสาร
เออ
เป็นกาแฟอินทรีย์
เออ
ครับผม อืม
เพิ่นบ่ให้ฉีดให้แตะต้องมันเลย
ครับ
อันนี้ก็หญ้าหญ้าเพิ่นก็บ่ให้ตัดเดียวเพิ่นว่าให้มันกินน้ำหมอก
โอ
เพ้ราะว่ามันเลี้ยงต้นมันไว้
โอ้ ครับหน้าแล้งนี่เพิ่นเพิ่นบ่ให้ตัดหญ้า
เออคันมันแปลนเนี่ยมันเหี่ยวมันแห้งแห้ง
โอ้ครับ
แต่ว่าคันมันตัดแปลนบ่ได้นี่ เออเพิ่นมาบอกงูน่ะ
<laughs> ครับ
เพิ่นมาทั้งเมียเพิ่นน่ะผู้พันน้องโทนผู้พันอันหัวหน้านายทหาร
ครับ
อ้าว
อืม
เอามาแต่เพชรบูรณ์แนวเพิ่น
ครับ ผู้ใดอยากปลูกก็ต้องเข้าร่วมกลุ่มนำเพิ่นเนาะครับเนาะ
เออไปสมัครนำเพิ่นก่อน
ครับอืม
เออผู้เจ็ดหกยังไร
ครับ
ขันบ่ขันมาสมัครเพิ่นก็มาให้หลายคนแต่ว่านุวกไปสามสี่คนเขามาเบิ่ง้
อืม โอ ครับ
เขามาเบิ่งตัวอย่าง
ครับ ผู้ใดอยากศึกษาวิธีปลูกก็มาศึกษานำพ่อได้เนาะครับเนาะ
เออเออให้มาเบิ่งสูตรกับ
ครับ
ไปอบรมมันเพิ่นละ
ครับ
เพิ่นพาไปแถวภูสิงห์แถวภูอ่ะนะพุ่นภูเขาไฟ
อืม
ไปเบิ่งสมาชิกเพิ่นนำกัน
ครับ
ไผเฮ็ดจังไดเพิ่นก็ให้บอกกันเพราะว่า
ครับ
เปรียบเทียบซ้ำลูกแม่เดียวกันเฮาแล้วว่าน่ะ
ครับผม
เออไผเฮ็ดจังไดก็บอกกันอันไหนมันบ่ดีก็บอกปรับปรุงต้นมัน
ครับ
ให้น้ำเดือนเดือนละสองเที่ยหดน้ำเนี่ย
โอ้ น้ำนี่ก็บ่ได้เปลือง
เออ
โอ้ เดือนละสองเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลางเว้นนี่มันนอนมันยุบนี่
โอ้
นี่กลางเว้นมันนอน
โอ้ กะกะเว็นมันนอนนะครับนี่
เอออาที่มันมันยุบแดดมันมันนอน
โอ้ กาแฟนอนนะครับ
เออมันนอนบาดนี้กะว่าแดดนอนบาดเขียวกุ้มเลยเหรอ
ครับ ครับ
โอ้มันเป็นสีจังวะ
โอ้ นี่นะครับ
เออกลางเว้นนี่เพิ่นนอนแล้วนี่นี่
ครับ
ว่าแต่เบิดแสงแดดแดดปื้อแล้วนี่
ครับ
นี่กำลังหดเท่า
บ่ต้องไปเมืองไกลเนาะพ่อเนาะบ่ต้องไปเมืองทางภาคเหนือ
เออแม่
บ่ต้องไปเมืองทางเมืองลาว
เออบอเอานี่
ครับ เมืองอุบลเราก็มีแล้ว
เออมีแล้ว
ครับผม ผู้ใดอยาก
พวก พวกเกษตรมันก็เบิ่ง
ครับ เกษตรอำเภอเราก็มาเมืองลงมาเมืองแล้วเนาะครับเนาะ
โอ้เพี้ยนไหลแห้งพอเพี้ยนไหลแห้ง สิบสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนนี่ล่ะ
โอ้นี่นะครับ
แต่ปลูกมัน
กาแฟสิบสองเดือนนะครับโอ้ย
ปลูกต้นเจ็ดนั่นเพิ่นเอาพันธุ์ไว้เป็นเดือนเพราะมักดุมเพิ่นว่าให้ปลูกมักให้ฝนห้ำฝุ่นปุ๋ยละลายจังปลูกว่าจ้างเขามาปลูกซอย
แป๊บเดียวนะครับนี่ ครับ
ผู้เขาเคยไปปลูกอยู่ชุมพรนะหลานเขาเคยไปอยู่คุณ
อืม ครับ
หอมดอกมันเป็นตะนายมันไม่ดอกน้อยดอกนี่ดอกทางมันซื่อๆ
ครับ
พุ่นซ้ายผมจะออกดีบางน้ำเดิม
อืม ครับผม
อืม
เอาผู้ใดอยากมาเมืองกะมาเมืองเด้อครับเด้อมาส้มเด้อนะครับ
เออเออเอาเบิ่ง เออ
ครับ
นี่ก็เว้นพ้นนอน
ครับกลางเว้นเพิ่นนอนเนาะ
เออ ยังว่า
ครับผมบ่าวเชียงน้อยพาเลาะ
เออ
ก็ขอสวัสดีพี่น้องเนาะ
เออ
นะครับ ไปพ้อกันคลิปหน้าครับผม
เออ
ครับสวัสดีครับ